หมอดูทักแม่ว่าประตูหน้าบ้านไม่ดีแม่เลยคิดจะก่อปิดประตูเข้าทางหน้าต่างแทนทำไงดีคะก็ไม่า้อทำอะไรเงินใครล่ะเงินมึงหรือเงินแม่มึงถ้าเงินแม่มึงปล่อยเขาทำไปถ้าเงินมึงมึงก็ไม่ต้องทำการค้าปกติเป็นคนนั่งสวดมนต์ทุกวันแต่สามีบอกว่าให้นั่งสมาธิได้บุญมากกว่าจริงไหมคะจริงจ้า อธิบายวิธีการพิจารณาตัวเองขนาดทำสมาธิหน่อยครับไม่ต้องพิจารณาแต่ทำสมาธิไปก็พอกูไม่เข้าใจคำถามถามใหม่กรรมเกิดการกระทําแต่ถ้าเราได้ผัวไม่ดีคือเราเป็นคนไม่ดีเหรอคะเกี่ยวอะไรวะก็มึงเป็นคนเลือกผัวไม่ดีของมึงมาเองมันเกี่ยวอะไรกับมึงไม่ดีผัวมึงใครเลือกมึงเลือกอ้าวแล้วมึงเลือกมึงจะไปโทษอะไรมึงเป็นคนเลือกเองนั่นแหละเรียวกว่าผลของการกระทํา ผัวไม่ดีมึงไม่รู้เลยเหรอว่ามันดีหรือไม่ดีมึงตอบกูสิผัวมึงมึงจะไม่รู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีมีแต่มึงเอาแต่ไม่เลือกนั่นแหละมึงจะได้ผัวไม่ดีตามเพราะมึงไม่คิดจะเลือกมึงกลัวไม่ได้ผัวมึงกลัวขึ้นคานมึงกลัวมีผัวไม่ทันเพื่อนมึงกลัวมีผัวแล้วมีลูกไม่ทันใช้มึงก็เลยรีบมีโดยไม่เลือกสุดท้ายเป็นไงมึงก็มาโทษว่าผัวไม่ดี สุดท้ายมึงบอกว่าการเป็นการกระทำก็การกระทำของมึงเองได้ไงมึงเลยได้ผัวชั่วๆเรลวๆมานั่ยนะกูถามใครเลือกมึงแล้วใครต้องรับผลของการกระทำที่ผัวมึงไม่ดีมึงอ้าวแล้วมึงจะโทษใครใช่หรือเปล่าเออมึงโทษไปเรื่อยเปื่อยไม่เคยโทษตัวเองเดี๋ยวพวกโทษตัวชอบโทษชาวบ้านเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากก็ให้เดี๋ยวก่อน มันเป็นอะไรนักหนาไม่เคยโทษสันดานตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวแม่ตายตอนเกิดมาแล้วโตไม่ได้เห็นหน้าแม่อันนี้เกี่ยวกับกรรมแต่ชาติก่อนหรือเปล่าคะใช่ก็ส่วนหนึ่งด้วยคิดยังไงกับแฟนเก่าของแฟนที่ตามยุ่งกับเราหน่อยครับ ฮะคิดยังไงกับแฟนเก่าคิดยังไงกับแฟนเก่าคิดยังไงกับแฟนเก่าของแฟนที่ตามยุ่งกับเราหมายความว่าปัจจุบันหนึ่งมีแฟนแล้วแฟนเก่าของแฟนมึงตามมายุ่งกับมึงใช่ไหมความหมายเช่นนี้ปะเนี่ย มึงมีแฟนแฟนเก่าของแฟนมึงมาตามยุ่งกับมึงใช่นไหมเนี่ยแล้วเขาเข้ามายุ่งกับมึงเพื่ออะไรอ่ะเขาอยากได้มึงทําผัวหรือเปล่าประเด็นอ่ะคือปัจจุบันผัวเก่าของเมียมึงเลิกกับเมียมึงไปแล้วแล้วเขากลับมายุ่งกับมึงกูว่าเขาอยากได้มึงเป็นผัวที่เมียมึงปัจจุบันเลิกกับแฟนเก่ามากูว่าจับได้ ก็คบผู้ชายมันก็เลยกลับมายุ่งกับมึงเพราะมันอยากได้มึงทำผัวคือมึงงงมากอ่ะคือทั้งคำถามแบบคืองงจนงงมากปัญหานะไม่ต้องคิดยังไงคิดแค่ว่าเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึงแล้วมึงก็คุยกับมาไปซะว่าจบกันไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูคือถ้ามันมายุ่งกับเมียมึงในปัจจุบันเนี่ยกูยจะไม่แปลกใจเลยแต่ยุ่งกับมึงเนี่ยกูยงงมาก กูถามว่าทําไมเขาต้องมายุ่งกับมึงไม่เขา้าใจเพื่อมันต้องมีมูล,ลเหตุนะมึงทําไมถึงไม่กลับไปยุ่งกับเมียตัวเองซึ่งเป็นเมียเก่าแล้วทําไมต้องมายุ่งกับผัวใหม่ของเมียเก่าคือมึงคําถามคือทําไมนอกจากถ้าเขาไม่ได้อยากได้มึงทําหัว เราจําเป็นต้องสวดมนต์ธรรมจักแล้วตามด้วยนั่งสมาธิก่อนนะไม่จําเป็นจะมึงสวดอะไรก็ได้สวดเลยไม่เกี่ยวกับธรรมจักทําอะไรอ่ะอยากสวดอะไรสวดที่เป็นหลักคำสอนโดยเจ้าแล้วสามารถนําไปปฏิบัติตามนําไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทําเลยถ้าหยุดความคิดด้วยพุทโธจะเป็นการหนีปัญหาไหมครับไม่เป็นจ้าการที่มึงกลับมาคิดพุทโธเนี่ยทำให้มึงมีสติสัพพัญญาในปัจจุบัน เมื่อมีมึงมึงมีสติสัพพัญญาในปัจจุบันมึงจะรู้เนื้อรู้ตัวเมื่อมึงรู้เนื้อรู้ตัวมึงจะสามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้ด้วยสติสัพพัญญามันจะหนีปัญหาได้ยังไงมึงกําลังฝึกตัวเองมีสติสัพพัญญาถ้ามึงไปแก้ปัญหาในขณะที่มึงขาดสติมึงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงคิดว่ามึงจะแก้ไขปัญหาได้ไหมแก้ไม่ได้สิ่งที่มึงแก้ปัญหามันจะยิ่งชิบหายวายป่วงมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะมึงขาดสติลังับยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ แต่ในขณะที่มึงเจอปัญหามึงเจอความทุกข์มึงกลับมาอยู่กับพุโทโธเอาสติมาอยู่ตรงนี้มีสติสัป,ปชัญญะรู้ตัวทุกพร้อมพักสงบตรงนี้ก่อนจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจนกว่าทุกอย่างจะสงบแล้วทําอะไรกลับไปแก้ปัญหาด้วยสติสัป,ปชัญญะปัญหาของมึงจะได้รับการแก้ไขอย่างมีปัญญาอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการอย่างไม่ผิดพลาดคาดเคลื่อนจนนําไปสู่การแก้ไขปัญหาในสิ่งนั้นได้ด้วยความประสบความสําเร็จโดยการมีสติสัป,ปชัญญะ าหาไม่ดีนั่งเก้าอี้ก็ได้แก้แฟนติดเพื่อนยังไงดีครับมึงเป็นเพื่อนมันสิวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียวถ้ามึงมีแฟนแล้วแฟนมึงติดเพื่อนมากกว่ามึงมึงเปลี่ยนจากแฟนเป็นเพื่อนง่ายจบเลยมันจะติดมึงแทนมึงให้สถานะจากแฟนเป็นเพื่อนให้สถานะมันแค่เพื่อนพอแล้วมันจะติดมึงเพราะมึงเป็นเพื่อนมันจบแค่นั้น ง่ายๆวิธีการแก้ปัญหาเปยนสถาน,นะซะจบเลยไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวากังวลในเมื่อมันติดเพื่อนมึงก็เปลี่ยนตัวเองซะเป็นเพื่อนมันมันจะได้ติดมึงไม่ได้ไปติดคนอื่นจบเลยเนี่ยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะมึงรู้เหตุของความทุกข์อยู่แล้วว่ามันติดเพื่อนจะทำยังไงดีก็แก้ที่มึงสิ มันอยากได้เมียมึงเป็นเมียให้มันมันอยากได้เพื่อนมึงเป็นเพื่อนให้มันมันอยากได้แม่มึงเป็นแม่ให้มันมันอยากได้เมียน้อยมึงเป็นเมียน้อยให้มันมันอยากได้คนแทบลาดมึงเป็นคนแทบลาดให้มันมึงเป็นให้กับมันคนเดียวมันอยากได้สิ่งไหนมึงเป็นให้มันสิ่งนั้นมึงต้องถามตต่อสนองความต้องการของผัวมึงได้ตลอด24ชั่วโมงถ้ามึงอยากได้มันเป็นผัว มึงอยากให้มึงละให้มันรักมึงคนเดียวมึงต้องเป็นทุกอย่างให้มันเป็นได้ไหมล่ะถ้าเป็นได้ทุกอย่างคลายความกังวลมึงจะมีชีวิตปกติมีความสุขแฮปปี้รักหัวต่อไปแค่นั้นเลยเป็นให้มันแค่นั้นแหละ ทำบุญให้สัตว์เลื้ยที่ตายไปแล้วสัตว์เลี้ยงที่ตายไปแล้วเขาจะได้บุญไหมครับก็ได้ถ้าเขาไปเกิดในฐานะที่สมควรเกิดการได้รับไสยศาสตร์มนต์ดำมีจริงไหมครับมันก็มีแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอะนะไม่มีผลอะไรถ้ามึงมีสติไว้กับกายมาผู้อิบายทำอันตรายแก่มึงไม่ได้แต่โลกปัจจุบันน่ะไม่มีหรอกไอที่เขาทำๆกันเนี่ยไม่มีมึงไม่ต้องไปประยาอ่อนตามมันอะเพอร์เจอร์วันนี้ไลฟ์สดถึงกี่โมงน่าจะสองทุ่มมั้ง รักษาศีลแปดที่บ้านได้ไหมคะได้การสวดมนต์เราจาเป็นต้องนั่งสวดมนต์อย่างเดียวหรือนอนสวดมนต์ได้คะทําไมอะมึงขี้เกียจขนาดนี้เลยเหรอฮะนอนกินข้าวได้ไหมคะนอนทํางานได้ไหมคะนอนสวดมนต์ได้ไหมคะนอนสมาธิได้ไหมคะทําอะไรอีกอะนอนเฉยๆได้ไหมคะนอนขี้ได้ไหมคะนอนเยี่ยวได้ไหมคะได้ติดเตียงไปสิเป็นผู้ป่วยติดเตียงซะมึงจะนอนทําทุกอย่างได้หมดเลย เป็นอมพึกอมภาษะมึงจะสามารถนอนทำทุกอย่างได้ตลอดรอดฝั่งการสวดมนต์มึงอยากได้บุญจากการสวดมนต์แต่มึงกับขี้เกียจนั่งอยากจะนอนสวดมนต์โอ้โหสุดยอดคนมากกุลสันเสริญเยินยอมึงจริงๆป่วยติดเตียงซะกูแนะนำนะถ้าจะขี้เกียจขนาดนั้นแค่การภาวนามึงยังขี้เกียจจะนั่งนอนติดเตียง ผมเห็นพระที่สมณศักด์สูงนั่งเป็นประธานแต่พระทิ่ภาษาน้อยกว่ารูปถัดไปผิดวินัยไหมไม่เข้าใจงงไม่เข้าใจคำถามวิธีไปโสดาบันทำยังไงมรดแปดเลยจ้าสีสมาธิปัญญาเห็นแมวบางตัวแล้วหมันไส้เลยแกล้งแมวเป็นวิบากกรรมแมวหรือสันดานเราสันดานเมืองจ้า หนูทางานกลางคืนจําเป็นต้องดื่มเหล้าและเบียร์และติดต่อลูกค้าผิดสิ่งข้อสามข้อสี่ข้อห้ามากไหมคะก็มากจ้าตามการกระทํามึงเลยจ้าติดเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนอนจะเป็นอะไรไหมคะอา้าวแล้วห้องนอนมึงคือไม่มีแอร์ห้องนอนมึงคือไม่มีพัดลมห้องนอนมึงคือไม่มีโทรศัพท์คือเวลามึงจะเข้าห้องนอนมึงจะต้องเอาแอร์พัดลมโทรศัพท์โทรศัพท,พทพ์วางไว้ข้างนอกห้องเหรอคือเข้าไปนอนลร้อนก็แล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงเลย มึงจะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ในห้องก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วแต่มึงถ้ามึงทนต่อความร้อนได้ก็แล้วแต่มึงเลยจัดการเลยแต่กูจะมีกูจะเอาโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นกระทะไฟฟ้าหมอ้อหุงข้าวกาน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนไมโครเวฟกูจะเอาเข้าไปไว้ในห้องกูให้หมดเพราะสะดวกสบายแกกูสะดุดฟุตบาทเสียหลักชนป้อมตำรวจต้นแขนหกักทั้งสองข้างใส่เหล็กดามไว้เพื่อนบอกเป็นกรรมเก่าแต่เรา แต่เราคืออะไรนตกงานไปสมัครงานหลายที่แต่ไม่มีที่ไหนรับอันนี้ไม่ได้ถามเล่าให้กูฟังเฉยๆใช่ไหมว่าตกงานอยู่คบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วเราควรทำความเข้าใจอย่างไรที่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์เพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้คบกับแฟนคบกับแฟนเขามีลูกแล้ว คือทำไมกูต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยกูไม่เข้าใจคือมึงถามอะไรกูเข้าใจเลยไม่ได้เหรอครบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วโอเคพ่อไม่ลูกติดเราควรทําความเข้าใจอย่างไรที่ทําให้เราไม่ต้องทุกข์ทำความเข้าใจยังไงเพื่อให้เราไม่ทุกข์มึงทุกข์อะไรอะ่ะเพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไรอะ่ะมึงทุกอะไรก่อนเก็บอะไรไว้กูไม่เข้าใจมีลูกติดเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไรทุกอะไร มึงทุกอะไรเนี่ยคบกับแฟนที่เขามีลูกแล้วควรทําอย่างทวนเราควรทําความเข้าใจอย่างไรที่จะทําให้เราไม่ต้องทุกทุกอะไรอะ่ะมึงทุกอะไรก่อนเพราะเขายังเก็บทุกอย่างไว้เก็บอะไรอะ่ะเขาเก็บขวดขายเหรอคือไม่ยอมขายไปมากองไว้ที่บ้านมึงอย่างนี้เหรอเก็บอะไรทุกอะไรทําใจอะไรกูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ยกูจะตอบมึงยังไงเนี่ยมึงตอบกูสิ แก้ไขย,ยังไงดีครับน้องผมไม่ลืมแฟนเก่าเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของมึงมันลืมไม่ได้ก็เรื่องของมันถ้ามึงบอกมนแล้วมึงสอนมันแล้วมึงแนะนํามันแล้วแต่มันไม่ฟังมึงมึงก็ต้องวางเฉยมึงก็ต้องปล่อยมันไปคอยให้กําลังใจคอยให้ยอมมันพูดให้มันฟังตอมยอมรับตามความเป็นจริงผิวปากตอนกลางคืนจะเป็นอะไรไหมครับก็ได้ยินเสียผิวปาก่งมันจะเป็นอะไรอะ่ะ นอนสูงกว่าผ mm ัวบาปไหมคะถามจริงกูถามตรงๆนะเวลามึงเอากันอ่ะมึงไม่สูงกว่าบ้างเลยเหรอกูเห็นมีทั้งสูงทั้งต่ำเลยแต่มึงไม่บ่นว่าบาปเนี่ยนะเวลามึงเอากันอ่ะเวลามึงวิ่งวุ่นในการเสพกามการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยตีลังกาหกคาเมนตีลังกากันที่มึงทํากันไม่รู้สึกบาปเลยเหรอเวลามึงอยู่ผัวสูงกว่าผัวมึงอ่ะทีนี้เวลามึงนอนมันจะมารู้สึกผิดบาปนอนสูงกว่าผัวบาปไหมมันจะบาปเรื่องอะไร บาปไม่บาปวัดจากศีลห้าถ้ามึงไม่ได้ทําผิดศีลห้าไม่บาปมึงจําไว้แค่นี้เลยบาปบุญวัดที่ศีลห้ามึงผิดศีลห้าเรียกว่าบาปมึงมีศีลห้าเรียกว่าบุญแค่นั้นเลยไม่เกี่ยวกับการนอนสูงนอนตำ่ำแม่ พอรบรอิสลามสามฉบับกระทบต่อชาวพุทธอย่างไรไหมครับไม่รู้กูไม่ได้อ่านมึงอ่านไหมกูฟังสิกูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอะ่ะมันไม่มีอะไรกระทบกับประเทศชาติบ้านเมืองไม่มีอะไรกระทบกับศาสนาหรอกถ้ามึงยึดมั่นถือมั่นในหลักคําสอนพุทธเจ้าไม่มีทางที่ใครจะมาทําอันตรายกูให้ร้อยศาสนาด้วยกูให้ร้อยศาสนาเลยก็ไม่สามารถทําอันตรายต่อศาสนาพุทธได้ ถ้าศาสนาพุทธยังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์แต่ถ้าอิเลเคคาแบบเนี้เหรอศาสนาเดียวก็ทำลายได้ทำลายใครพวกมึงนะทำลายกันเองพอไม่ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนไม่ยอมปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าบุญสามารถลบกรรมเก่าได้ไหมครับไม่ได้อะนะ เคยถูกอาสั่งให้ทุบหัวปลาดุกเพื่อทำกับข้าวแต่ใจไม่ได้อยากทำแต่ต้องทำาขับไม่ได้เราบาปไหมครับ,บาปจ้ายังไงมึงก็ทำไงต่อให้มึงไม่เต็มใจมึงก็ทำอยู่ดีก็เรียกว่าบาปอ่านมาว่าการทำสมาธิได้บุญสูงสุดเช่นนั้นแล้วเราทำสมาธิอย่างเดียวได้ไหมครับได้เลยจ้าแล้วแต่มึงเลยมึงอยากจะทำอะไรทำเลยมึงจะทำสมาธิอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลยก็ได้ นั่งสมาธิอย่างเดียวไม่กินข้าวไม่อาบน้ําไม่ไปทํากิจการงานไม่ทําการไม่ทํางานนั่งสมาธิอย่างเดียวได้เลยได้แต่อดแดกนะอดตายได้หมดแหละมึงจะทําอย่างเดียวตลอดชีวิตมึงก็ได้แต่อดตายไงได้หมดแหละคือมึงจะทําอะไรตามความพอใจของมึงทําเลยไม่ผิดกูจะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ด้วยนะได้ได้หมดแหละเออแต่อดตายตอนนี้มีคุณแม่พิการ เราเป็นสาวดูแลท่านอยู่เวลาเราไปทําบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมท่านจะได้กุศลไหมเขารู้ไหมล่ะเวลาจะไปไหนบอกเขาด้วยว่าจะไปทําบุญนะแม่อนุโมทนานะกลับมาแล้วแม่อนุโมทนากับหนูด้วยนะหนูไปทําบุญมานะวันนี้นะแม่อนุโมทนาร่วมกับหนูนะระลึกถึงบุญกุศลตรงนี้ไว้นะเนี่ยแม่จะได้ด้วยได้มโนจากมโนกรรมคือใจได้มุทิตาจิตคือยินดีในบุญร่วมกับเรา เราอยู่ต่างประเทศประเทศที่เราอยู่ไม่มีวัดแต่เราทําบุญตักบาทออนไลน์ประจําเออได้หมดอนะ่ะทําไมเราจําชาติที่แล้วไม่ได้ครว่าเราทําผิดอะไรมาบ้างแล้วเราจะเรียนรู้จากชาติที่แล้วยังไงคะงั้นกูถามหน่อยเมื่อปีที่แล้วมึงทําความเลวความชั่วอะไรบ้างเล่าให้กูให้ฟังหมดนะตลอดทั้งปีก็ตแต่วันที่หมกราปีที่ผ่านมาคือปีหกจนถึงสิน้นสิ้นปีคือสาธันวาปีหกมึงเล่าให้กูฟังหน่อย ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของปีที่แล้วมึงทำความเลวความชั่วอะไรบ้างแล้วมึงทำความดีอะไรบ้างสาธยายาให้กูฟังหน่อยมึงอย่ามาอ้างว่ามึงจำชาติที่แล้วไม่ได้ทำไมเราถึงจำชาติที่แล้วไม่ได้ถ้าเราจำชาติที่แล้วได้เราจะสามารถกลับตัวกลับใจได้ชาติที่แล้วมึงไม่ต้องพูดถึงมึงพูดถึงปีที่แล้วกูเห็นทุกๆปีมึงไปสวดมนต์ปีใหม่ แล้วมึงก็ตั้งปณิธานว่ารับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะเปลี่ยนแปลงสันดานชั้นใหม่นับจากวันนี้เป็นปีใหม่ฉันตักบาทเทโวโรหนะ a ฉันตักบาทปีใหม่นับจากนี้เป็นต้นไปฉันจะมีความเจริญรุ่งเรืองฉันจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่ฉันจะเริ่มตื่นเช้าขึ้นฉันจะเริ่มพับผ้าห่มฉันจะเริ่มตั้งใจทํางานฉันจะเลิกไปสายมึงเรียนรู้อะไรบ้างจากปีที่แล้วกูเห็นปีนี้จนจะสิ้นปีแล้วจนจะขึ้นปีใหม่แล้วกูยังเห็นสันดานบึงเหมือนเดิมอยู่เลยไหนมึงบอกว่าเรียนรู้จจจาาากกกปีีีีทท่่่แแลล้้้้วววไไหนนมึงบอะดเรรยู เอาแค่ไม่ต้องพูดชัดทีแล้วเอาแค่ปีที่แล้วมึงตั้งปณิธานว่าจะเลิกนินทาชาวบ้านเลิกได้หรือยังมึงตั้งปณิธานว่ามึงจะเลิกโกหกตอแหลมึงเลิกได้หรือยังมึงตั้งปณิธานว่ามึงจะเลิกช้อปปิ้งเกินตัวมึงเลิกได้หรือยังมึงตั้งใจว่ามึงจะซื้อช้อปปี้และซด้าให้น้อยลงเลิกได้หรือยังมึงจะด่าผัวให้น้อยลงทำได้ไหมไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง มึงไม่ต้องไปพูดถึงชาติที่แล้วเอาปีที่แล้วพอทำได้บ้างหรือ,อยังจะ๊ะแม่คุณไม่ได้เลยเออแล้วมึงจะมาบอกว่าจะได้เรียนรู้จากอดีตชาติได้ยังไงในเมื่อแค่ปีที่แล้วมึงจะทำไม่ได้เลยไม่ต้องไปพูดถึงชาติที่แล้วหรอกลืมหมดมึงรู้จักเป้าข้าวลืมผัวเนี่ยอาการเดียวกันข้าวลืมผัวเออมึงไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันท้อทุกอย่างแม้ถ้ารู้อดีตชาติจะได้เรียนรู้ เอาปีที่แล้วก่อนจ้าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยคำสุภาพก็ยังมีสาวกน้อมนำคำสอนมาใช้จนเป็นศาสดาได้แต่ทำไมอาจารย์เบียรสนทนาต้องใช้วาจาสุภาพไม่ดีกว่าหรอครับกูไม่สุภาพตรงไหนวะนี่กูพูดจาสุภาพมากเลยนะมีคำไหนที่ไม่สุภาพพูดไมหมกูฟังหน่อย มีคำไหนที่กูพูดคำหยาบคายพูดมาให้ฟังหน่อยถ้ามึงตอบกูไม่ได้กูถนตีปากมึงนะอ่ะถามแล้วตอบกูให้ได้ว่าคำไหนเป็นคำหยาบถ้าตอบไม่ได้กระถนตีปากนะตอบให้ได้ตอบ